สำหรับข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ใน Facebook ของท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์ได้มีการอัปเดตข้อความล่าสุด อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้กลายเป็นประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง โดยท่านอ้นได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปถ่ายของคุณแม่ของเขา คุณยุวธิดาผลประเสริฐ หรือคุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์พร้อมข้อความระบุว่า กราบสุขสันต์วันเกิดครับแม่ รักและคิดถึงตลอดครับ Happy Birthday to my ever radiant mother และหลังจากที่โพสต์นี้ของเขาได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็ให้ความสนใจ และต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างล้นหลาม พร้อมทั้งการขุดคุยถึงเรื่องราวในอดีต ของคุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์เมื่อสมัยที่เธอยังเป็นสาววัยละอ่อน กับฉายาที่ประชาชนชาวไทย ได้ตั้งให้กับเธอว่า เธอมันแน่มาก เธอมันแน่มาตลอด ผนวกกับการแชร์ภาพถ่าย สมัยที่เธอเล่นหนังเรื่องแรกๆ และเรื่องนี้เองก็ได้มาพร้อมกับคำชม และคำวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนดังนี้ ในรูปสวยทุกคนจริงๆนะคะ หน้าภรรยาท่านแต่ละคนหน้าคล้ายกันมาก ท่านแน่มากที่สามารถเลิกลาและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ สวยเลิกได้จริงๆเจ้าค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีชาวเน็ตได้เข้าไปขุดคุยเรื่องราวเก่าๆ ที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นมหากาพย์การละคร จนทำให้ท่านอ้นต้องลบโพสต์นี้ทิ้งไปโดยปริยาย เพราะดูเหมือนกับว่าเรื่องราวจะดูบานปลายไปซะแล้ว เพราะเป็นการขุดคุยถึงเรื่องราวในอดีตที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก โดยได้มีการแชร์ข้อมูลประมาณว่าหลังจากการลี้ภัยไปสหรัฐอเมริกา พร้อมท่านชายทั้ง 4 คนเมื่อปี 1996 เนื่องจากโดนตามรังควานหลังจากการหย่าร้างได้ไม่นาน อีกทั้งยังได้มีการถอดฐานันดรศักดิ์จากชนชั้นหม่อมเจ้ากลายเป็นสามัญชนคนธรรมดา และนอกจากนี้ก็ยังได้มีการขุดคุยถึงคำให้การของคนไทยในนิวซีแลนด์ นายธนิตผลประเสริฐ นักดนตรีวงสุนทราภรณ์ และคุณเยาวลักษณ์กมลกุล พ่อและแม่ของคุณยุวธิดา อีกทั้งยังได้รวมไปถึงพี่น้องของคุณยุวธิดาอีกด้วย พวกเขาต้องลี้ภัยออกจากประเทศไทยในทันที หลังจากการหย่าร้างของคุณยุวธิดา โดยพวกเขาได้เดินทางผ่านช่องทางทางธรรมชาติ ไปลี้ภัยที่ประเทศเพื่อนบ้านก่อน และหลังจากนั้นได้ไม่นานจึงได้ทำเรื่องขอลี้ภัยไปประเทศนิวซีแลนด์ในเวลาต่อมา และสืบเนื่องมาจากสาเหตุนี้เอง จึงได้ทำให้การขอลี้ภัยของพวกเขานั้นสำเร็จ และบรรลุผลไปตามเจตนารมณ์ที่พวกเขานั้นได้วางเอาไว้ และการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยว แกร่งกล้าของเธอในครั้งนั้น จึงได้กลายเป็นผลสำเร็จที่ได้ทำให้เธอนั้นมีวันนี้ อีกทั้งท่านชายทั้งสี่ก็ประสบผลสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดีทำกันในสหรัฐอเมริกา และเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับ ผู้คนเคารพนับหน้าถือตาในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที ชีวิตของเธอดั่งละครไทย จำปาสี่ต้น ครอบครัวสุขสันต์สวยไม่ส่างเลยค่ะ พวกสี่กุมารนี้ลึกๆยังจะหวัง อยากจะกลับมาเป็นเจ้าให้คนกราบอยู่อีกหรือเปล่า ลูกสาวก็เค้าโครงหน้าเหมือนแม่อยู่นะ แต่เครื่องหน้าได้พ่อ และสำหรับกรณีของตระกูลวิวัชรวงศ์นั้น ประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็ยังคงให้ความสนใจ จับจ้อง และตามติดในทุกๆเรื่องราวของพวกเขากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่า พวกเขานั้นจะมีโอกาสได้รับพระราชทานอภัยโทษ และได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อร่วมงานนิเคอิฟอรัมเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา และนอกจากนี้ก็ยังได้มีประเด็นเดือดเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสของการจับผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารายวัน เมื่อได้มีชาวเน็ตตาดี ได้ซูมภาพเข้าไปเห็นว่า ท่านประยุทธ์กำลังอ่านกระดาษเปล่าบนเครื่องบินใช่หรือไม่ โดยได้มีการถกเถียงกันอย่างมากมายในโลกออนไลน์ โดยในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็ได้ออกมาตัดพ้อว่า ผมอ่านหนังสือก็ยังนำรูปไปวิพากษ์วิจารณ์จนได้ หาว่าอ่านกระดาษเปล่า ทั้งๆที่ความจริง หนังสือเล่มนั้นน่ะ เป็นหนังสือของสายการบินที่วางเอาไว้ ผมก็หยิบขึ้นมาดู ส่วนแฟ้มของการประชุมก็วางเอาไว้ใกล้ๆกัน ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องหาเรื่องว่านายกได้ทุกเรื่อง ไม่รู้เป็นอะไรกันนักกันหนา บ้านเมืองประเทศไทย และนอกจากนี้การไปประชุมปาฐกถาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้ เขาก็ได้ออกมาโชว์ skill รัวภาษาไทยแบบไม่ยั้งท่ามกลางงานนิเคอิฟอรัมในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนชาวไทยไม่ใช่น้อย โดยได้มีความคิดเห็นประมาณว่า สลิ่มบอกว่าจะอนุรักษ์ความเป็นไทย ไม่ยอมรับด้วยนะว่าโง่จะรั่ว ถูกต้องแล้วประเทศไทยคือศูนย์กลางจักรวาล ภาษาไทยก็คือภาษาที่จะเป็นภาษาหลักของโลก ดังนั้นเราจะต้องใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษมึงสักนิดก็ไม่ได้เลยอ่ะ พัง เอาแค่เลเวลสนทนาทั่วไปก็ยังพูดไม่ได้ มึงอายผู้หญิงขายตัวที่พัทยาบ้างไหม ยังสื่อสารได้เก่งกว่ามึงเลย พอเข้าใจแล้วนะว่างานประชุมนานาชาติ ปกติจะมีล่ามแปล ผ่านหูฟังอยู่แล้ว ที่แกใส่นั่นแหละ แต่อย่างน้อยน่าจะแสดงสปิริตสักหน่อยเหอะสองภาษาก็ยังดี ถ้ากลัวพลาด เหมือนไม่ได้ทำการบ้านมาเลย อายเขา แรปแบบไม่เกรงใจคนแปล ไทยญี่ปุ่นเลยนะ พูดภาษาอังกฤษ ไม่ได้ก็เรื่องหนึ่ง แต่พฤติกรรมมารยาทกิริยาต่อหน้าคนประเทศอื่น นับได้ว่าคนไทยและประเทศไทยโคตรอดทนกับภาระประเทศก้อนนี้จริงๆ โอ้โห ซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตนั้น ช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก และนอกจากนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที บางทีคิดว่าที่ปรึกษาหรือคนรอบข้างอีประยุทธ์นี่มันเป็นนาตาชานะ คือมีแต่ทำให้เจ้านายมันดูแย่ลง ดูโง่ อย่างเรื่องของการจัดฉากถ่ายรูปบนเครื่องบิน นี่แม่งเป็นเทคนิคการสร้างภาพสมัยสงครามเย็น ทุกอย่างในรูปดูเฟกไปหมด ตั้งแต่ภาพปูโต๊ะไปจนถึงหนังสือพิมพ์ที่วางเรียง ขนาดเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ห่างกันแบบพอดีเป๊ะ รวมไปถึงหนังสือนิตยสารต่างๆ อย่างเช่นบ้านและสวน ที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือ เอาสมุดจดเปล่าๆ มาให้อีประยุทธ์ถือ คือทำไมเราถึงมีผู้นำที่แม่งโคตรเชย โบราณ ล้าหลัง สมัยนี้มีใครอ่านหนังสือพิมพ์แบบนั้นบ้าง มันยุคดิจิตอลแล้วไม่ใช่หรือ ถ้าดิฉันเป็นที่ปรึกษามัน จะเปลี่ยนสมุดว่างเปล่าเป็น iPad โยนหนังสือพิมพ์ และนิตยสารทิ้งถังขยะ จะสร้างภาพทั้งที มึงช่วยดูยุคสมัยด้วยอ้อข้อผิดพลาด มันยังรวมไปถึงการโพสท่าของมึง นั่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งสตีฟ และไม่เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างดูแล้วแม่งคือ production กระจอกกระจอกนี่เอง ที่น่าอับอายพอกันก็คือ การไปกล่าวสุนทรพจน์ที่ญี่ปุ่น นี่คือนายกรัฐมนตรีของไทย แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว อย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแม่งยังพูดไม่ได้ พูดเหมือนอินเทอร์เน็ตจะหมด คือต้องรีบพูด ไม่ได้มี sophistication ไม่มีช่องไฟ ไม่มี passion ในการพูด นี่ไม่นับว่าไม่มีสาระเอี้ยอะไรทั้งสิ้น ระดับแบบนี้ พูดลิ้นรัวอย่างนี้ แม่งคือครูฝึกรอดอกระจอกกระจอกคนหนึ่ง พูดเสร็จ แวะซื้อลูกชิ้นปิ้งหน้าศูนย์ฝึก แล้วขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไปนอนกอดกับเมีย อายชิบหาย และนอกจากนี้ก็ยังได้มีข่าวสะเทือนขวัญเกิดขึ้น เมื่อศาลได้สั่งจำคุก 5 ปี แบบไม่รอลงอาญาสำหรับกรณีหนุ่มใหญ่ชาวไทย ที่ได้ออกมาโพสต์ยุยง ให้คุกคามลูกสาวฝาแฝดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากได้ตรวจพบหลักฐานที่แน่นหนา ไม่ได้มีการแฮกข้อมูลมือถือ ตามที่ได้อ้างเอาไว้แต่อย่างใด และเรื่องนี้เองจึงได้กลายเป็นประเด็นเดือดที่หลายฝ่ายต่างก็มองว่า อย่าได้ไปยุ่งกับลูกสาว ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชียวนะ เพราะลูกใคร ใครก็รัก ไม่งั้นจะต้องเจอโทษที่หนักและร้ายแรงแบบนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละสถานการณ์ ทั้งในราชสำนักไทย และทางการเมืองไทยในวันนี้นั้น ช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก อีกทั้งก็ยังได้รวมไปถึงการจับจ้องและขุดคุ้ยแบบไม่ยั้งจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง